สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง Sister Nan นะคะ และในคลิปนี้แนนจะมาเปิดกล่องนะคะ เป็นสกินแคร์ที่มาจากประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งสั่งผ่านมาจาก Gmarket นะคะ มาแบบกล่องใหญ่เลย ตอนนี้แนนได้แกะเอา bubble ออกไปบางส่วนนะคะ เหลือเพียงเป็นกล่องนะคะที่จะมามีแพ็กเกจอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันค่ะ เริ่มจากกล่องซ้ายมือแนนก่อนเลยนะคะ เปิดพร้อมกัน อ่ากล่องน่ารักมากๆนะคะ มีกงมีการ์ดด้วย ตัวนี้นะคะก็คือ Clean It Zero Cleansing Balm นะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จบในขั้นตอนเดียวเลยนะคะ เป็น all in one เพราะว่าเขานอกจากเป็นตัวทำความสะอาดหรือว่า cleansing แล้วนะคะ เขายังสามารถล้างครบแบบจบทุกขั้นตอน วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปใช้สำลีอะไรเลย เพียงแค่เราใช้ balm กับผิวหน้านะคะ นวดไปเบาๆค่ะ ไม่ต้องออกแรงเลย แล้วก็ใช้น้ำนะคะ พรมเบาๆที่ผิวนวดวนอีกนิดนึงนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนน้ำนมค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าเลยนะคะ ก็คือทั้งรอบดวงตาริมฝีปากได้เช่นกันค่ะ ตัวสีเขียวนะคะจะเหมาะกับคนที่ผิวมันมีโอกาสที่จะเกิดอุดตันได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสิวบ่อยๆเนี่ยแนะนำเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนผสมหลักของเขานะคะจะเป็น jojoba oil นะคะ แล้วก็มี สาม สารสำคัญที่มาช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะคะทำความสะอาดรูขุมขนของเราได้อย่างแบบสะอาดหมดจดเลยนะคะ ก็จะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็ แอล เอช เอ ค่ะ feeling การใช้นะคะก็คือไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึง ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ปรับ balance ผิวของเราได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็คือตัวสีชมพูนะคะ เป็นสูตรที่เรียกว่า original เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ cleansing balm นะคะ แนะนำเป็นตัวสีชมพูก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมหลักก็คือ Acerola Cherry นะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีกับผิวเราเลยค่ะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น ผลัดผิวเราแบบอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวเราได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น toner ในรูปแบบของสเปรย์นะคะ มี เอ เอช เอ แล้วก็ บี เอช เอ ค่ะ ก็คืออยู่ในกลุ่มของสารช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ ที่เขาใส่เข้ามานะคะ ปริมาณที่ไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ ก็คือช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้ ลดการอุดตันนะคะ และยังทำให้ผิวเราชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น เพราะเขามีส่วนผสมของ allantoin ด้วยค่ะ เป็นส่วนผสมที่ไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทุกวัน ไม่ได้ทำร้ายผิวค่ะ สามารถใช้ร่วมกับสำลีนะคะ ใช้กับใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะคะแนนเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับแบรนด์นี้ด้วยนะคะ เพราะกำลังโด่งดังเลยนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักก็คือ Centella จากมาดากัสการ์นะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวค่ะ แบรนด์นี้นะคะไม่มีส่วนผสมทำร้ายผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพาราเบน mineral oil การแต่งสีไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์รวมไปถึงเขาไม่ได้ใส่ซิลิโคน แล้วก็ไม่ได้ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะเป็น Centella asiatica นะคะ มีความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ Centella นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ ลดการแดงของผิวนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวได้ ยังช่วยสมานแผลลดรอยสิวแล้วก็ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวเราได้ด้วยค่ะ และยังป้องกันผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแอมพูค่ะ เวลาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกสบายผิวแล้วก็บางเบากับผิวด้วยนะคะ ตัวที่สองนี้นะคะเป็น toning toner นะคะ ก็คือจะใช้หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะทางแบรนด์บอกว่าช่วย clean ผิวให้สะอาดด้วย ช่วยผลัดผิวแบบอ่อนโยนนะคะ ด้วยส่วนผสมที่เขาใช้มาก็คือ พี เอช เอ ค่ะ พี เอช เอ นะคะจะอยู่ในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวเหมือนพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ ค่ะ แต่ว่า พี เอช เอ เนี่ยจะอ่อนโยนกว่า สอง ตัวนั้นค่ะ นอกเหนือจาก Centella ที่เป็นส่วนผสมหลักแล้วนะคะ เขายังใส่ hyaluronic acid niacinamide แล้วก็ betaine ด้วยนะคะ เป็นส่วนผสมที่ support กันแล้วเนี่ยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ช่วยปรับโทนสีผิวของเราได้นะคะ แล้วก็ผลัดผิวได้อย่างอ่อนโยนด้วยค่ะ จะเหมาะใช้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ใช้ได้ทุกวัน แนะนำว่าใช้กับใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วยนะคะ ตัวที่สามนี้นะคะเป็น cleansing oil นะคะ ถ้าเกิดพูดว่า oil เนี่ยหลายคนอาจจะกลัวว่าทำให้เกิดการอุดตันผิวไหม อันนี้บอกเลยว่าเป็น oil ที่เนื้อบางเบา แล้วก็ไม่ได้อุดตันผิวค่ะ ส่วนผสมของเขานะคะ เป็นน้ำมันจากธรรมชาติ สามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ ใช้ได้กับทั่วใบหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตาริมฝีปากก็ได้ค่ะ วิธีใช้นะคะสามารถใช้ cleansing เนี้ยกับหน้าที่แห้งได้เลยนะคะ นวดเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราใช้น้ำเพียงเล็กน้อยนะคะ มาพรมบนผิวแล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมสีขาวนะคะ แล้วเราก็ล้างออกค่ะ มากันต่อที่กล่องสุดท้ายนะคะ ถัดมานะคะเป็นบำรุงผิวกายค่ะ ก็คือโลชั่นบำรุงผิวกายตัวนี้นะคะ Fall in Milk Body Lotion นะคะ ตัวนี้มีรายละเอียดก็คือเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเน้นให้ความชุ่มชื้นที่ผิว ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแห้งชอบมีริ้วรอยผิวหยาบกร้านนะคะ Body Lotion ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังช่วยฟื้นฟูผิวลดการระคายเคืองอักเสบของผิวได้นะคะ และแนนได้ดูส่วนผสมของเขาทั้งหมดแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่หัวใจสำคัญกับผิวที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะความแข็งแรงของผิวเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งที่ทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็น hand cream นะคะ มี ห้า ตัวด้วยกันแบบแพ็กเกจน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่ง hand cream ตัวนี้เหมาะกับช่วงเวลานี้ที่เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์ฉีดมือกันทุกวันบ่อยๆใช่ไหมคะ แนนเองก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันค่ะ ก็คือผิวมันจะมีความแบบแห้งกร้านนะคะ แล้วก็เราอยากจะมีกลิ่นอื่นๆที่นอกเหนือจากแอลกอฮอล์บ้างนะคะ ก็คือหลังจากที่ฉีดแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยแนนจะรอให้แห้งนะคะ แล้วก็จะใช้ hand cream นะคะทาบำรุงต่อค่ะนอกจากให้ความหอมแล้วยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราได้ด้วยนะคะ มันอัดแน่นมาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำคลิปแยกให้อีกว่าไอ้แต่ละกลิ่นแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ จะได้มารีวิวแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ถัดมานะคะจะไม่เกี่ยวกับผิวพรรณแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในการบำรุงก็คือเป็น oil นะคะ หรือว่าน้ำมันบำรุงเส้นผมค่ะ ตัว oil บำรุงผมเนี่ยนะคะ ให้ทั้งการบำรุงเส้นผม แล้วก็ให้กลิ่นที่หอมด้วยนะคะ สารสกัดหลักของเขาก็คือ argan oil ค่ะ คุณสมบัติของ oil บำรุงเส้นผมนี่นะคะ ช่วยฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งเสียเปราะขาดง่าย รวมไปถึงเส้นผมที่จะต้องโดนแสงแดดทำร้ายนะคะ มีอาการแห้งชี้ฟูนะคะ หรือว่าแบบดูสุขภาพไม่ดีเนี่ย การใช้ argan oil นะคะ คุณสมบัติเขาก็ช่วย ฟื้นฟูเส้นผมทำให้เส้นผมเราเงางามค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น oil ใช่ไหมคะ เราอาจจะรู้สึกว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเหนอะเส้นผมเหนียวไหมนะคะ อันนี้เป็นเนื้อบางเบานะคะ ซึมเข้าสู่เส้นผมได้อย่างเร็วนะคะลดโอกาสผมขาดร่วงได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่พาราเบน ไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองไปใช้ดูก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่ใช่บำรุงเส้นผม ไม่ได้บำรุงผิวแล้วนะคะ แต่ให้ความหอมสดชื่นนะคะ เป็นน้ำหอมค่ะแนนยังไม่เคยลองใช้นะคะ แต่ว่าไปค้นข้อมูลมาแล้วนะคะ พบว่าน้ำหอมเนี้ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ แล้วก็ถูกยกว่าเป็นน้ำหอมของไอดอลด้วย น้ำหอมขวดนี้นะคะ เก้าสิบเจ็ด Apple Cotton นะคะ ไปค้นดูมาปรากฏว่าน้ำหอมเนี้ยเป็นน้ำหอมที่จองกุก บี ที เอส นะคะ เลือกใช้ค่ะ ยังไม่เคยลองใช้ อันนี้ขออนุญาต test นิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นยังไง กลิ่นไปทางหอมสดชื่นนะคะ ไม่ได้แบบรุนแรงไปกลิ่นผู้ชายจ๋าเลยอะไรขนาดนั้นแนนมองว่าใช้ได้กับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะ มันหอม feeling ไม่ใช่หอมขนมนะคะ ออกไปทางสดชื่น สะอาดสะอาดเหมือนหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วค่ะ กลิ่นไปทางนั้น และเป็นน้ำหอมที่สามารถเติมได้ระหว่างวันนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นฉุนค่ะ อีกขวดนึงนะคะ เป็นรุ่น Snow White นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ กลิ่นนี้จะหอมแบบดอกไม้ดอกไม้แบบเหมาะกับ Snow White จริงๆ คือดอกไม้ธรรมชาตินานาพันธุ์มากเลยค่ะทุกคน อันนี้แนนว่าผู้หญิงน่าจะชอบกันหลายคนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ได้มาจาก Gmarket นะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่รายละเอียดช่องทางการซื้อนะคะ ไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลองใช้ก่อนนะคะ แนนจะมาอัปเดตในคลิปถัดไป ส่วนตัวไหนที่แนนได้ลองใช้แล้วก็รีวิวไปแล้ว เดี๋ยวแนนจะใส่ลิงก์เช่นกันค่ะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาในที่ ไลน์ at Sister Nan ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ